ก็เลยแลกไลน์เขาเขาบอกว่าเดี๋ยวตอน ออกมาจากศาลแต่ว่ายังไม่รู้ว่ากี่โมงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะรวมตัวแล้วเขาไม่อยากเจอ
ที่แปดไม่ใช่ค่ะ อ๋อ
นี่นะ สามารถถ่ายจากข้างนอกได้เราก็ถ่ายจากข้างนอก
สารเที่ยวจัด ถ่ายใกล้ๆไม่ได้
เลื่อนโดยที่เขาให้เสนอมากลัวเขาว่าติด ที่ศาลแค่บอกว่าเพิ่งได้รับผมขอเวลา
ระวังรถข้างหลังนะครับ
ที่3กับจำเลยที่5มาขอเลื่อนการพิจารณาเนื่องจากว่า ได้รับ สำเนาคำร้อง ช้าก็เลยคิดว่าทำคำคัดค้านได้ช้าก็เลยอยากจะขอโอกาสศาล ให้ มีตัวเองมีโอกาสยื่นคำคัดค้านศาลก็เลยอนุญาตให้ยื่นคำคัดค้านภายใน30วันนับแต่วันนี้
แล้วกรณีที่มีการความเห็นที่ไม่ลงรอยกันของผู้เสียหายบางส่วนเนี่ย ตรงนี้เราจะเคลียร์กันยังไงดีอะคะ
คือจริงๆการดำเนินคดีแบบกลุ่มมันก็เป็นเพื่อประโยชน์กับทุกคนอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดสมาชิกท่านไหนไม่เห็นด้วยเนี่ยก็สามารถที่จะออกจากกลุ่มหรือไปใช้สิทธิ์ฟ้องได้นะครับ แต่ผมว่าในเรื่องกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ว่า กลุ่มที่เขามาทีหลังเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ติดตามมาตั้งแต่ทีแรกเลยไม่ทราบว่าข่าวสารเราทำอะไรยังไงไปบ้างก็ยินดีที่จะแชร์ข้อมูลยินดีที่จะให้ข้อมูลต่างๆเพื่อให้เขามีความเข้าใจมากขึ้นส่วนที่ว่า หลังจากให้ข้อมูลแล้วเนี่ยเขาจะคิดเห็นเป็นประการใดเนี่ยก็สามารถพูดคุยกันได้ครับ
เดี๋ยวให้ทนายให้ความรู้นิดนึงอะค่ะ กลุ่มของ อาจารย์นิวกับของ ที่เราทำ class action นะตอนนี้มีความ ต่างกันตรงไหนบ้างอะคะแล้วก็
จริงๆผมว่าไม่ต่างนะเพราะท่านก็บอกว่าจริงๆเป้าประสงค์มันเหมือนกันคือดำเนินคดีกลุ่มเพื่อให้ได้ทุกคนนะครับทุกคนได้รับ เยียวยาค่าเสียหายจากตรงนี้ นั้นก็คือมันไม่ได้แตกต่างกันแต่อาจจะเป็นเรื่องความคิดของการทำงานนะครับซึ่งคณะทำงานที่เขาทำมาเนี่ยเขาทำมานานแล้วทำมาตั้งแต่เดือนเมษาแล้ว เขาก็จะรู้พื้นฐานข้อมูลแล้วก็เวลาไปหน่วยงานต่างๆเราจะเห็นว่า คณะทำงานชุดนี้แหละที่เป็นคนพาไปทุกที่นะครับ
อย่างวันนี้ที่ต้องเลื่อนการพิจารณาการไต่สวนออกไปเนี่ย ตรงนี้จะมีผลกระทบกับทางผู้ถือหุ้นผู้เสียหายเนี่ยยังไงบ้าง แล้วก็แนวทางที่ระหว่างนี้เราจะทำยังไงต่ออะคะ
ก็คือคดีมันก็ถูกประวิงไปเนาะมันก็ช้าไปแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็อยู่ในขอบหรือกรอบเกณฑ์กฎเกณฑ์ของการดำเนินคดีอยู่ก็คือพูดง่ายๆว่าเขาก็ยัง ขอโอกาสในการยื่นคัดค้านซึ่งศาลก็ให้โอกาส30วันนั่นหมายความว่าภายใน30วันนี้ถ้าเขาไม่ยื่นนะมันก็จะหมายถึงว่าเขาไม่ติดใจคัดค้านแล้วก็นัดต่อไปคือวันที่27พฤศจิกายนเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยก็จะเป็นการไต่สวนคำร้องโดยเราก็จะนำพยานเข้าสืบหลังจากนั้นเนี่ยที่เราพยายามเข้าสืบแล้วก็ของเขาก็จบลงแล้วการไต่สวนจบลงแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าศาลจะมีใช้เวลาน่าจะประมาณเดือนถึง2เดือนที่จะมีคำสั่งว่าจะให้เป็นกลุ่มหรือไม่ให้เป็นกลุ่ม
ในระหว่างนี้เราสามารถใช้เครื่องมือหรือว่ากลไกทางกฎหมายใด ๆ เพื่อไปดูแลเรื่องหลักฐานหรือว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยฟรีซต่างๆเนี่ย
ก็นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราไปร้องทุกที่แล้วก็
ทรัพย์ต่างๆเนี่ยได้ไหมคะ
feedback ของการทำงานของแต่ละที่ก็เป็นประโยชน์กับเราเช่นหน่วยงานบางหน่วยงานเนี่ยก็มีคำสั่ง ให้อายัด ใช่ไหมที่เราเห็นนะมันเกิดจากกระบวนการที่ทีมงานของพวกเราเนี่ยไปทำกันทั้งนั้น แล้วก็เป็นการชี้นำว่ามีบัญชีนี้มีทรัพย์สินตรงนั้นตรงนี้ก็ไปแจ้งแล้วก็สุดท้ายมันเลยเกิดกระบวนการอายัดขึ้นมาแล้วก็ในส่วนของเรื่องพยานหลักฐานอื่นๆเนี่ยเราก็ไปยื่นหนังสือหน่วยงานที่มีอำนาจในการเรียกเอกสารเนี่ยเพื่อให้เขาเรียกเอกสารเข้ามาในสำนวนเขาในหน่วยงานของเขาซึ่งตรงนี้ ผมก็เชื่อว่า มันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยได้ความกระจ่างแล้วพยานหลักฐานเนี่ยมันก็จะไปกองอยู่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งซึ่งเราในวันข้างหน้าเราก็สามารถที่จะไปเอา หลักฐานตรงนั้นมาใช้ในคดีได้
กรณีที่มีข่าวว่าทางเจ้าหนี้อะค่ะเจ้าหนี้ สถาบันการเงินเนี่ยอยากที่จะให้
การฟื้นฟูที่ผมได้ยินมาก็คือเป็นการฟื้นฟูของเฟลดอท นะไม่ใช่บริษัทแม่ไม่ใช่ STARK
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับการฟื้นฟูเนี่ยมันต้องมีเหตุปัจจัยมีองค์ประกอบทางข้อกฎหมายว่าสามารถยื่นฟื้นฟูได้จริงไหม ซึ่งถ้าเกิดว่ายื่นฟื้นฟูได้มันก็จะมีผลเฉพาะเฟลดอทมันจะไม่มีผลต่อ STARK มันจะไม่ถูก automatic stay การยื่นฟื้นฟูเนี่ยถ้าเกิดศาลสั่งรับฟื้นฟูเนี่ย เจ้าหนี้รายอื่นจะเข้าไปฟ้องไม่ได้ ต้องหยุดเขาเรียก automatic stay automatic stay เนี่ยมันจะมีผลเฉพาะ บริษัทนั้นที่ยื่นขอฟื้นฟู บริษัทนั้นก็คือ Pheldot ไม่ใช่ STARK เพราะฉะนั้นคดีของเราก็ยังคงดำเนินต่อไปได้ไม่ได้ถูกสะดุดหยุดลงครับ
แต่เรื่องของทรัพย์เพราะว่าเฟลดอทก็ถือว่าเป็นรายได้เป็นทรัพย์ที่ยังน่าจะมาชดเชยมาชดใช้ความ
ก็ถ้าเกิดว่ามันจะถูกจำหน่ายอะไรอย่างไรไปเนี่ยมันก็ยังต้องถือว่าเป็นทรัพย์สินของเฟลดอท ถ้าตัวทรัพย์สินแปลงเป็นเงินก็ยังเป็นเงินเฟลดอทแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าบริษัทแม่เนี่ยก็มีอำนาจในฐานะเป็นผู้ถือหุ้นถ้าในระหว่างนี้มันมีการจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินอะไรออกไปที่มันอาจจะมีผลกระทบต่อ ผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือ STARK เนี่ย มันก็อาจจะเข้าข่ายในลักษณะที่มีการผิดกฎหมายได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคนที่เขาจะทำเนี่ยเขาก็ต้องคิดให้ดีว่า มันจะทำให้มีผลกระทบหรือว่ามีโอกาสที่จะมีคดีอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ
ณวันนี้เรายังมั่นใจว่าคดีแนวโน้มแล้วก็มีสัญญาณทิศทางที่ดี เพียงแต่ว่าวันนี้ถูกประวิงเวลาเท่านั้นถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ใช่มันก็ยังอยู่ในขอบเขตเวลาที่เราคิดว่ามันก็ยังไม่ได้ถึงกับช้าก็เนื่องจากว่าจริงๆคดีเนี่ยศาลจะถูกมันอั้นมาตั้งแต่โควิดเนาะพอโควิดเนี่ยถูกเลื่อนมาเรื่อยๆเนี่ยพอหลังจากโควิดเนี่ยศาลท่านจะอัดวันนัดเยอะมากบางคดีอย่างวันนี้10 กว่าคดีนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านก็เต็มที่ของท่านแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนัดที่เราจะไปแทรกเนี่ยมันแทรกไม่ได้เพราะว่าอะไรวันจันทร์เนี่ย1 เดือนเนี่ยมีวันจันทร์แค่4 วันแล้วคดีเนี่ยมันต่อคิวกันมาแล้วเราเองก็ต้องไปต่อคิวเขาเพราะฉะนั้นที่ท่านกำหนดนัดให้27นี่ก็ถือว่าไม่ได้ช้า27 พฤศจิกาไม่ได้ช้า
ครับเรียนสอบถามกรณีถ้า
หยิบคำร้องขึ้นมาพิจารณาถ้า คำฟ้องจะยังไม่หยิบมาขึ้นมาพิจารณาถ้าเกิดว่าคำร้องยังไม่เสร็จสิ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คือว่าศาลพิจารณาคำร้องให้เสร็จก่อนพอคำร้องเสร็จแล้วศาลค่อยหยิบคำฟ้องที่เรายื่นไปเนี่ยมาพิจารณา
กำหนดตัวเลขเรียกค่าเสียหายไปยังไง
จริงๆก็ทุกคนสำหรับทุกคนแต่ว่าโจทย์คือในคดีกลุ่มเนี่ยมันใช้แค่โจทก์นำฟ้องเนี่ยเป็นคนเป็นทุนทรัพย์ในการฟ้องแต่คำขอท้ายฟ้องเนี่ยจะต้องระบุว่าให้ทุกคนได้ประโยชน์จากคำฟ้องนี้ นะเช่นได้เงินต้นทุกคนได้เงินต้นคืนทั้งหมดได้ ดอกเบี้ยคงค้างได้ดอกเบี้ยผิดนัดเท่ากันทั้งหมดเนี่ยคือทุกคนก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้เหมือนกัน
ตัวเลขก็ 9,000 กว่าล้านถูกไหมครับ
ใช่ถ้าเกิดตัวเลขทั้งหมดมันก็ประมาณนั้นนะ แต่ต้องเรียนให้ทราบว่าคดีกลุ่มวันนี้
ไม่ลงรอยกันของผู้เสียหายบางส่วนเนี่ย ตรงนี้เราจะเคลียร์กันยังไงดีอะคะ
คือจริงๆการดำเนินคดีแบบกลุ่มมันก็เป็นเพื่อประโยชน์กับทุกคนอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดสมาชิกท่านไหนไม่เห็นด้วยเนี่ยก็สามารถที่จะออกจากกลุ่มหรือไปใช้สิทธิ์ฟ้องได้นะครับ แต่ผมว่าในเรื่องกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ว่า กลุ่มที่เขามาทีหลังเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ติดตามมาตั้งแต่ทีแรกเลยไม่ทราบว่าข่าวสารเราทำอะไรยังไงไปบ้างก็ยินดีที่จะแชร์ข้อมูลยินดีที่จะให้ข้อมูลต่างๆเพื่อให้เขามีความเข้าใจมากขึ้นส่วนที่ว่าหลังจากให้ข้อมูลแล้วเนี่ยเขาจะคิดเห็นเป็นประการใดเนี่ยก็สามารถพูดคุยกันได้
ระวังรถ อยากให้ทนายให้ความรู้นิดนึงอะค่ะ กลุ่มของ กลุ่มของอาจารย์นิวกับของ ที่เราทำ class action นะตอนเนี้ยมีความต่างกันตรงไหนบ้างอะคะแล้วก็
จริงๆผมว่าไม่ต่างนะเพราะท่านก็บอกว่าจริงๆเป้าประสงค์มันเหมือนกันคือดำเนินคดีกลุ่มเพื่อให้ได้ทุกคนนะครับทุกคนได้รับ เยียวยาค่าเสียหายจากตรงนี้ นั้นก็คือมันไม่ได้แตกต่างกันแต่อาจจะเป็นเรื่องความคิดของการทำงานนะครับซึ่งคณะทำงานที่เขาทำมาเนี่ยเขาทำมานานแล้วทำมาตั้งแต่เดือนเมษาแล้ว เขาก็จะรู้พื้นฐานข้อมูลแล้วก็เวลาไปหน่วยงานต่างๆเราจะเห็นว่า คณะทำงานชุดนี้แหละที่เป็นคนพาไปทุกที่ครับ
อย่างวันนี้ที่ต้องเลื่อนการพิจารณาการไต่สวนออกไปเนี่ยตรงนี้จะมีผลกระทบกับทางผู้ถือหุ้นผู้เสียหายเนี่ยยังไงบ้างแล้วก็แนวทางที่ระหว่างนี้เราจะทำยังไงต่ออะคะ
ก็คือคดีมันก็ถูกประวิงไปเนาะมันก็ช้าไปแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็อยู่ในขอบหรือกรอบเกณฑ์กฎเกณฑ์ของการดำเนินคดีอยู่ก็คือพูดง่ายๆว่าเขาก็ยัง ขอโอกาสในการยื่นคัดค้านซึ่งศาลก็ให้โอกาส30วันนั่นหมายความว่าภายใน30วันนี้ถ้าเขาไม่ยื่นนะมันก็จะหมายถึงว่าเขาไม่ติดใจคัดค้านแล้วก็นัดต่อไปคือวันที่27พฤศจิกาเนี่ยช่วงเช้าเนี่ยก็จะเป็นการไต่สวนคำร้องโดยเราก็จะนำพยานเข้าสืบหลังจากนั้นเนี่ยที่เราพยายามเข้าสืบแล้วก็ของเขาก็จบลงแล้วการไต่สวนจบลงแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าศาลจะมีใช้เวลาน่าจะประมาณเดือนถึง2เดือนที่จะมีคำสั่งว่าจะให้เป็นกลุ่มหรือไม่ให้เป็นกลุ่ม
ในระหว่างนี้เราสามารถใช้เครื่องมือหรือว่ากลไกทางกฎหมายใดๆเพื่อไปดูแลเรื่องหลักฐานหรือว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยฟรีซต่างๆเนี่ย
ก็นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราไปร้องทุกที่แล้วก็
ทรัพย์ต่างๆเนี่ยได้ไหมคะ
feedback ของการทำงานของแต่ละที่ก็เป็นประโยชน์กับเราเช่นหน่วยงานบางหน่วยงานเนี่ยก็มีคำสั่ง ให้อายัด ใช่ไหมที่เราเห็นนะมันเกิดจากกระบวนการที่ทีมงานของพวกเราเนี่ยไปทำกันทั้งนั้นแล้วก็เป็นการชี้นำว่ามีบัญชีนี้มีทรัพย์สินตรงนั้นตรงนี้ก็ไปแจ้งแล้วก็สุดท้ายมันเลยเกิดกระบวนการอายัดขึ้นมาแล้วก็ในส่วนของเรื่องพยานหลักฐานอื่นๆเนี่ยเราก็ไปยื่นหนังสือหน่วยงานที่มีอำนาจในการเรียกเอกสารเนี่ยเพื่อให้เขาเรียกเอกสารเข้ามาในสำนวนเขาในหน่วยงานของเขาซึ่งตรงเนี้ย ผมก็เชื่อว่า มันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยได้ความกระจ่างแล้วพยานหลักฐานเนี่ยมันก็จะไปกองอยู่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งซึ่งเราในวันข้างหน้าเราก็สามารถที่จะไปเอา หลักฐานตรงนั้นมาใช้ในคดีได้
กรณีที่มีข่าวว่าทางเจ้าหนี้อะค่ะเจ้าหนี้รายย่อยยังไงหรือเปล่าอะคะ
คือจริงๆการฟื้นฟูที่ผมได้ยินมาก็คือเป็นการฟื้นฟูของเฟลดอท นะไม่ใช่บริษัทแม่ไม่ใช่ STARK
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับการฟื้นฟูเนี่ยมันต้องมีเหตุปัจจัยมีองค์ประกอบทางข้อกฎหมายว่าสามารถยื่นฟื้นฟูได้จริงไหม ซึ่งถ้าเกิดว่ายื่นฟื้นฟูได้มันก็จะมีผลเฉพาะเฟลดอทมันจะไม่มีผลต่อ STARK มันจะไม่ถูก automatic stay การยื่นฟื้นฟูเนี่ยถ้าเกิดศาลสั่งรับฟื้นฟูเนี่ย เจ้าหนี้รายอื่นจะเข้าไปฟ้องไม่ได้ ต้องหยุดเขาเรียก automatic stay automatic stay เนี่ยมันจะมีผลเฉพาะ บริษัทนั้นที่ยื่นขอฟื้นฟู บริษัทนั้นก็คือ Pheldot ไม่ใช่ STARK เพราะฉะนั้นคดีของเราก็ยังคงดำเนินต่อไปได้ไม่ได้ถูกสะดุดหยุดลงครับ
แต่เรื่องของทรัพย์ก็เฟลดก็ถือว่าเป็นรายได้เป็นทรัพย์ที่ยังน่าจะมาชดเชยมาชดใช้ความเสียหาย
ก็ถ้าเกิดว่ามันจะถูกจำหน่ายอะไรอย่างไรไปเนี่ยมันก็ยังต้องถือว่าเป็นทรัพย์สินของเฟลดอท ถ้าตัวทรัพย์สินแปลงเป็นเงินก็ยังเป็นเงินเฟลดอทแต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าบริษัทแม่เนี่ยก็มีอำนาจในฐานะเป็นผู้ถือหุ้นถ้าในระหว่างนี้มันมีการจำหน่ายจ่ายโอนทรัพย์สินอะไรออกไปที่มันอาจจะมีผลกระทบต่อ ผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือ STARK เนี่ย มันก็อาจจะเข้าข่ายในลักษณะที่มีการผิดกฎหมายได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคนที่เขาจะทำเนี่ยเขาก็ต้องคิดให้ดีว่า มันจะทำให้มีผลกระทบหรือว่ามีโอกาสที่จะมีคดีอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ
ณวันนี้เพียงแต่ว่าวันนี้ถูกประวิงเวลาเท่านั้นถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ใช่มันก็ยังอยู่ในขอบเขตเวลาที่เราคิดว่ามันก็ยังไม่ได้ถึงกับช้าก็เนื่องจากว่าจริงๆคดีเนี่ยศาลจะถูกมันอั้นมาตั้งแต่โควิดเนาะพอโควิดเนี่ยถูกเลื่อนมาเรื่อยๆเนี่ยพอหลังจากโควิดเนี่ยศาลท่านจะอัดวันนัดเยอะมากบางคดีอย่างวันนี้10 กว่าคดีนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านก็เต็มที่ของท่านแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนัดที่เราจะไปแทรกเนี่ยมันแทรกไม่ได้เพราะว่าอะไรวันจันทร์เนี่ย1 เดือนเนี่ยมีวันจันทร์แค่4 วันแล้วคดีเนี่ยมันต่อคิวกันมาแล้วเราเองก็ต้องไปต่อคิวเขาเพราะฉะนั้นที่ท่านกำหนดนัดให้27นี่ก็ถือว่าไม่ได้ช้า27 พฤศจิกาไม่ได้ช้า
เพียงแต่ว่าวันนี้ถูกประวิงเวลาเท่านั้นถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ใช่มันก็ยังอยู่ในขอบเขตเวลาที่เราคิดว่ามันก็ยังไม่ได้ถึงกับช้าก็เนื่องจากว่าจริงๆคดีเนี่ยศาลจะถูกมันอั้นมาตั้งแต่โควิดเนาะพอโควิดเนี่ยถูกเลื่อนมาเรื่อยๆเนี่ยพอหลังจากโควิดเนี่ยศาลท่านจะอัดวันนัดเยอะมากบางคดีอย่างวันนี้10 กว่าคดีนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านก็เต็มที่ของท่านแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนัดที่เราจะไปแทรกเนี่ยมันแทรกไม่ได้เพราะว่าอะไรวันจันทร์เนี่ย1 เดือนเนี่ยมีวันจันทร์แค่4 วันแล้วคดีเนี่ยมันต่อคิวกันมาแล้วเราเองก็ต้องไปต่อคิวเขาเพราะฉะนั้นที่ท่านกำหนดนัดให้27นี่ก็ถือว่าไม่ได้ช้า27 พฤศจิกาไม่ได้ช้า พร้อมกับคำร้องแต่ว่าโดยหลักกฎหมายแล้วเนี่ยศาลจะยังไม่หยิบคำร้องขึ้นมาพิจารณาถ้า คำฟ้องจะยังไม่หยิบมาขึ้นมาพิจารณาถ้าเกิดว่าคำร้องยังไม่เสร็จสิ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คือว่าศาลพิจารณาคำร้องให้เสร็จก่อนพอคำร้องเสร็จแล้วศาลก็หยิบคำฟ้องที่เรายื่นไปเนี่ยมาพิจารณา
ครับกำหนดตัวเลขเรียกค่าเสียหายไปยังไงครับ
จริงๆก็ทุกคนสำหรับทุกคนแต่ว่าโจทย์คือในคดีกลุ่มเนี่ยมันใช้แค่โจทก์นำฟ้องเนี่ยเป็นคนเป็นทุนทรัพย์ในการฟ้องแต่คำขอท้ายฟ้องเนี่ยจะต้องระบุว่าให้ทุกคนได้ประโยชน์จากคำฟ้องนี้นะเช่นได้เงินต้นทุกคนได้เงินต้นคืนทั้งหมดได้ ดอกเบี้ยคงค้างได้ดอกเบี้ยผิดนัดเท่ากันทั้งหมดเนี่ยคือทุกคนก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้เหมือนกัน
ตัวเลขก็ 9,000 กว่าล้านถูกไหมครับ
ใช่ถ้าเกิดตัวเลขทั้งหมดมันก็ประมาณนั้น